สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชีวิตพิชิตดวงนะคะเราก็พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งนะคะเราก็จะมา พยากรณ์ดวงชะตากันนะคะช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็ชี้นำแนวทางใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมนะคะโดยอาจารย์วิเชียรวรุณพันธุลักษณ์หรือว่าเชียรบางบอนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
แหมวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำดำหัวเลยนะคะ
<laughs>
วันนี้นะคะก็ 14 เมษายนนะคะวันอังคารตรงกับ ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะคือวันครอบครัว
วันครอบครัวครับ
อาจารย์บอกว่าวันนี้คือวันมหาสงกรานต์ด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
คือไทยเราเนี่ยจะแบ่งช่วงไว้สองช่วงด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือช่วงที่วันที่เราเรียกว่าดวงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ เป็นวันมหาสงกรานต์
ค่ะ อืม
นะก็ปีนี้พอดีตรงกับวันที่14ซึ่งเป็นวันอังคาร
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นวันที่เล่นน้ำกันพอดี
ค่ะตรงกับรายการของเราพอดีเลยนะคะ
นะพอดีลงรายการของเราพอดีทีนี้ ช่วงที่2เนี่ยเขาเรียกว่าวันเถลิงศก
ค่ะ
วันเถลิงศกเนี่ยเป็นวันเปลี่ยนศักราชซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ที่แท้จริง
ค่ะ
นี้ปีนี้เนี่ยวันเถลิงศกก็คือวันที่เปลี่ยนศักราชเนี่ยจะตรงกับวันที่16เมษาย
อีก2 วัน
นอีก 2วันถัดไปนี้เขาจะเปลี่ยนศักราชเมื่อก่อนนี้คนไทยเราจะใช้ศักราชเป็นจุลศักราช
ค่ะ ค่ะ
นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นจุลศักราชใหม่ใช่ไหมปีนี้ก็จะกลายเป็นจุลศักราช1377
ก็เท่ากับว่าวันที่16เมษายนนี่คือวันขึ้นปีใหม่ไทย
ใช่ครับก็ขึ้นปีใหม่ไทยก็เป็นวันที่1ของศักราช 1377
เออ ค่ะ โอ
นะเป็นปีให้ม่เลย
อ๋อที่แรกแพรก็เข้าใจว่าเอ๊ะพอถึงสงกรานต์ปุ๊บเปลี่ยนวันปีใหม่เลยตั้งแต่12เมษายน
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดในแง่ของหมอดูนะหรือพวกนักโหราศาสตร์เนี่ยเราจะถือวันที่14คือวันที่พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นวันปีใหม่
ค่ะ
เป็นวันเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตคน
ค่ะ
เขาก็ใช้เป็นวันแบบนั้นครับ
แต่ว่าอย่างวันนี้นะคะที่ทุกคนทราบกันก็คือวันครอบครัวนะคะก็คือ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดความรักความอบอุ่นแล้วก็ความสุขในครอบครัวมากที่สุดก็ทำให้พี่น้องนะคะครอบครัว
ครับ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้กลับมาอยู่ร่วมกันนะคะมาเจอกันแล้วก็มีพิธีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะขอพรตามประเพณีของไทยก็สืบทอดต่อกันมา
ใช่ครับ ใช่ ครับ
นานแล้วนะคะแต่ทีนี้นะคะในทางโหราศาสตร์เนี่ยมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์นะคะวันนี้อาจารย์วิเชียรก็ได้นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ใช่ครับ คือเวลาทุกปีเนี่ย พวกโหรใหญ่ๆเนี่ย จะต้องมาร่วมกันคำนวณหาวันมหาสงกรานต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการประชุมโหรแล้วมันจะมีเราจะได้ยินสมัยก่อนเนี่ยธนาคารออมสินเขาจะแจก
อืม
ใบปลิวนะฮะเขาเรียกว่าใบประกาศสงกรานต์
ค่ะ ใบประกาศสงกรานต์นะคะไม่ใช่สงครามนะสงกรานต์
ใช่ไหมใช่ใบประกาศสงกรานต์ไม่ใช่ฮะสงกรานต์ฮะ
เออ
ในแต่ละปีนี้ธนาคารออมสินเนี่ยเขาแจกมาเป็น10 ปีละ
ค่ะ
เขาจะแจกใบประกาศสงกรานต์ซึ่งทำเป็นรูปไทยแล้วก็จะมีเขียนคำพยากรณ์ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำข้อห้ามต่างๆไว้ครบถ้วน
อืม
แล้วก็บอกปฏิทินด้วยในปีนั้นทั้งปี
ค่ะ
ในวันสงกรานต์เนี่ยสำหรับโหราศาสตร์แล้วเนี่ยเราจะให้มีความสำคัญใน2อย่างก็คือว่า หนึ่งเนี่ย เราจะประกาศกาลโยค
กาลโยคคืออะไรคะ
คำว่ากาลโยคก็คือ วันดีและวันไม่ดีในปีนั้น
อ๋อตลอดทั้งปีนะคะจนถึงสงกรานต์ปีหน้า
ตลอดทั้งปีว่าปีนี้อะไรดีอะไรไม่ดีใช่ครับถึงสงกรานต์ปีหน้าซึ่งใช้ให้คนใช้ในการ
อืม
ปฏิบัติว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ค่ะ
นะครับและอันที่สองก็คือว่า โหรเนี่ยจะประกาศเหตุการณ์บ้านเมืองโดยส่วนใหญ่ว่าเศรษฐกิจปีนี้ จะมีทิศทางไปในแบบไหนเพื่อให้คนจะได้เตรียมตัวว่าปีนี้อะไรดีอะไรไม่ดีใครที่ทำอาชีพที่ไม่ดีจะได้เตรียมตัวเพื่อรับสถานการณ์
อืม ค่ะ อื
ส่วนใครที่อยู่ในวงการที่ดีเนี่ยจะได้รีบทุ่มทำเต็มที่
ม ค่ะ อ๋อ
เพื่อทำผลประโยชน์กำไร
ก็เป็นโอกาสอะแหละเนาะว่าปีนี้อะไรดีนะคะก็เป็นโอกาสของหลายๆคนว่าเออถ้าทำสิ่งนี้หรือว่าเราจะมีการโยกย้ายนะคะไปทำสิ่งที่ดีขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ
แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงวันไหนนะคะหลีกเลี่ยง
ใช่ครับ
กิจการการงานอะไรในปีนี้นะคะก็จะมีบอกไว้หมดนะคะในช่วงวันปีใหม่ไทยเนี่ย
ครับ บอกไว้หมดฮะในช่วงวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ
นะคะ
อย่างปีนี้เนี่ยเขาประกาศกาลโยกไว้นะครับเขาก็ประกาศว่าวันพุธเป็นวันธงชัย
ค่ะ โอ
นั่นหมายความว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นหมายความว่าปีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มีความสำเร็จหรือคาดหวังความสำเร็จเนี่ยเราก็ไปเริ่มงานในวันพุธ
้ ค่ะ ตลอดทั้งปีนะคะทุกวันพุธ
ตลอดทั้งปีใช่ครับ
เป็นวันดีนะคะ
ใช่ครับทีนี้วันอังคารเนี่ย
ค่ะ
มันมีความหมายอยู่สองอย่างคือว่าอธิบดี
ค่ะ
คืออำนาจนะคือทำวันที่แปลว่าต้องการอำนาจและความรุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำในวันอังคารแต่ปีนี้อังคารเนี่ยยังเป็นอุบาทด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดีครึ่งเสียครึ่ง
อ้อ
เพราะฉะนั้นคนจะใช้วันอังคารไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องดูเวลาด้วยว่าช่วงไหนอุบาทช่วงไหนเป็น
ค่ะ
อธิบดี
อืมเพราะว่ามันมีทั้งสองอย่างอยู่ในวันเดียวกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้น เขาประกาศอย่างนี้ว่าถ้าเป็นอธิบดีเนี่ยจะมีอยู่2ช่วงเวลาเริ่มตั้งแต่เวลา
ค่ะ
12:00 น.นะครับ
ค่ะ
ถึง 13:30 น.
ค่ะ
นะนอกนั้นไม่ใช่นะ
อา ค่ะ
ถึงจะเป็นอธิบดีคือระหว่างวันที่เวลา 12 นาฬิกาตรง
ค่ะ
ถึง 13:30 น.และช่วงที่2คือกลางคืนนะครับก็คือเวลาเที่ยงคืน
โอ้
นะถึง ตี
ค่ะ
1:30 น.นะครับนี่ก็เป็นเวลาที่เรียกอธิบดี
ค่ะ
ส่วนเวลาอื่นเนี่ยอย่างเช่นเวลาที่เป็นอุบาทจริงๆเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 10:30 น.
อืม
ไปสิ้นสุดเวลาเที่ยงตรง
ค่ะอันนี้คุณผู้ชมก็จดไว้ได้เนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับเพราะว่าเวลานี้เราถือว่าอุบาทนะทำอะไรถือว่าอัปมงคล
นะเอาไว้ใช้นะคะ ค่ะโอ้
นะครับแล้วเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา
เลี่ยง
22:30 น.
ถึง
ค่ะ
24:00 น.
อ๋อก็กลางคืนอะเนาะหลีกเลี่ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ นี่กลางคืนมีนะฮะประเพณีที่ใช้กลางคืนนี้ก็คือ เขาเรียกประเพณีเลี้ยงหมอนไงบ่าวสาว
ค่ะ
เข้าหอใช่ไหมมันต้องคืนน่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกเวลานี้ห้ามเด็ดขาด
เออนั่นน่ะสิคะ
เพราะเป็นเวลาอุบาทเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยบางทีมันก็มีงานมงคลเหมือนกัน
อ้อ ค่ะก็ย้ายไปวันพุธดีไหมคะวันพุธเป็นวันดีเนาะตลอดทั้งปีเลย
ใช่ครับ ก็ดีใช่ครับทีนี้อันสุดท้ายก็คือวันพฤหัสเราเรียกวันโลกาวินาศ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกวันแห่งความล้มเหลว
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยพฤหัสทั้งปีเนี่ยไม่เหมาะที่จะทำอะไรที่ต้องการความสำเร็จทุกอย่าง
ไม่ดี ค่ะ
ก็เลิกงด
ค่ะ
นะวันนี้เป็นวันพฤหัส
งานมงคลด้วยเช่นกันถูกไหมคะอ้อ
ใช่ครับเขาจะไม่ทำงานมงคลเด็ดขาดในช่วงที่เป็นโลกาวินาศหรืออุบาท
ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งเหล่านี้นะไม่ได้เพียงแบบบอกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาประกาศสงกรานต์ทุกคนจะต้องฟังเลยว่าโหรหลวงเนี่ย
ค่ะ
จะประกาศว่าควรทำตัวอะไรคือสิ่งที่ดีและไม่ดีในปีนั้น
ค่ะ
เพื่อเตรียมตัว
อาอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
นะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างปีนี้เขาบอกเนี่ยวันมหาสงกรานต์ปีนี้เป็นปีมะแม่นะฮะแล้วก็ตรงกับวันอังคารที่14
ค่ะ
เมษายนนะฮะ 2558 ตรงกับวันอังคารก็วันนี้
ค่ะ ก็คือวันนี้ ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเขาบอกว่านางสงกรานต์ปีนี้เนี่ย คนไทยเขาถือมากเลยนะฮะนางสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ
ปีนี้คือรากษสเทวีซึ่งมีแล้วก็คือยักษ์นั่นแหละ
รากษสเทวีคือยักษ์แปลว่านางสงกรานต์ในแต่ละปีเนี่ยจะไม่ซ้ำกัน
เป็นยักษ์ ใช่ครับ ไม่เหมือนกัน ไม่ซ้ำกันใช่ครับขึ้นอยู่กับว่าวันสงกรานต์ตรงกับวันไหน
อ้อ อ๋อแต่ปีนี้นะคะเป็นยักษ์
ใช่ครับเป็นยักษ์ครับ
อ้อแปลว่าอะไรคะอาจารย์
ก็ ทีนี้คือเราก็จะดูเวลาเราดูว่านางสงกรานต์ปีไหนดีไม่ดีเราจะดูจากการแต่งกาย
ค่ะ
การทานอาหารของนางสงกรานต์คือกินอะไรที่เขาว่ากันแล้วก็มือถืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างปีนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงก็คือว่านางสงกรานต์ปีนี้ ทรงพาหุรัดก็คือใส่พวกอัญมณีแล้วก็มีแก้วโมลาเป็นอาภรณ์ก็คือใช้แก้วโมลาเนี่ยเป็นเสื้อผ้าเลย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็เขาว่า กินโลหิตเป็นภักษาหารน่ากลัวแล้วนะ
ทานเลือด
ทานเลือดนะทานโลหิตเป็นภักษาหาร
อ้อ ค่ะ
นะครับทีนี้ถัดมาก็คือพาดขวานี่ทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายเนี่ยทรงธนูศร
ค่ะ
อาวุธทั้งนั้นนะครับ
อืมอาวุธนะ
ทีนี้เขาบอกเสด็จมาบนหลังสุกรก็คือหมู
ค่ะ
ประเด็นมันก็คือว่าปีนี้เนี่ยนางสงกรานต์เนี่ยกินเลือด
ค่ะ
แล้วก็มือก็ใช้อาวุธทั้งสองด้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้จึงมีแนวโน้มว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดกรณีที่เป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ
แรงๆที่เลือดตกยางออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเตือนท่านผู้ชมนะครับว่าปีนี้เที่ยวสงกรานต์เนี่ยอย่าเมานะครับขับรถต้องระมัดระวังเพราะว่าปีนี้นางสงกรานต์ดุน่าดูเลย
ค่ะเมาไม่ขับอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้จึงเตือนว่าเป็นปีที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดอุบัติภัยค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็อารมณ์คนในปีนี้ จะร้อนรนดูเดือด เพราะฉะนั้นปีนี้จึงต้อง
ค่ะ
เขาเรียกว่าต้องมีสติควบคุมตัวเองการทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสี่ยงกับอุบัติเหตุต้องรอบคอบมากขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อต้องไม่ประมาทเลยนะคะการใช้ชีวิตในปีนี้โดยเฉพาะช่วงวันสงกรานต์เนี่ยโอ้โฮอุบัติเหตุเยอะน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาจะเตือนประชาชน สูงมากใช่ครับ นะโดยเฉพาะเมาแล้วขับนะครับแล้วเป็นวันครอบครัวด้วยเวลาเรา
ค่ะ
เราไปครอบครัวแล้วเกิดมีใครประสบอุบัติเหตุหรือการเจ็บขึ้นมาในลักษณะที่เป็นอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดเนี่ย
ค่ะ
คนในครอบครัวพร้อมๆกันจะมีความรู้สึกแบบไหน
อืม
ใช่ไหมครับมันอาจจะมีความรู้สึกเสียใจทั้งๆที่เป็นวันครอบครัวแต่เราจะพบทุกปีว่า
ค่ะ
วันครอบครัวแท้ๆเนี่ยเป็นวันสูญเสียด้วย
ค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุในท้องถนน
เยอะมากในแต่ละปีนะคะถึงแม้ปีที่ผ่านมาจะมีการรณรงค์นะคะในบางปีดีขึ้น
สูงที่มากเยอะมากใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่น่าตกใจอยู่ดี
น่าตกใจเขาบอกประเทศเราเนี่ยอุบัติเหตุทาง
นะคะ
รถยนต์เนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆอันดับ 1-2 ของโลกเลย
ค่ะโอ้ตายแล้ว
น่ากลัวนะครับและยิ่งปีนี้เนี่ยนางสงกรานต์เนี่ยนะครับ
นะคะ ปีนี้ให้ระวังเลย
กินเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าดูเดือดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้อะไรที่เสี่ยงกับอุบัติภัยเราควรเลี่ยงๆให้มากๆต้องมีสติ
ค่ะ อะไรที่เป็นความประมาทนะอุบัติเหตุเลือดตกยางออกการกระทำอะไรก็ตามหรือกิจกรรมใดใดๆก็ตามนะที่มีความเสี่ยงก็ให้หลีกเลี่ยงสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะตลอดทั้งปีเลย
ใช่ครับ ให้หลีกเลี่ยงครับ มันก็มีเคล็ดไงบอกว่าอย่างเรารู้เมื่อกี้เนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
วันพุธเป็นวันดีปีนี้อยากจะหาความสำเร็จอะไรก็รีบไปทำซะวันพุธเลยเป็นวันเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
จะแต่งงานขึ้นบ้านใหม่จะงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องดีๆเนี่ย
ค่ะ
ก็วันพุธทีนี้วันอังคารเนี่ยมันดีครึ่งเสียครึ่งก็เลี่ยงไปเลย
ค่ะเลี่ยงดีกว่า
ส่วนวัน ใช่ส่วนวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันโลกาวินาศก็ไม่เอาเลย
เนาะ ไม่ดี ค่ะไม่เอาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากวันอังคารกับวันพฤหัสไม่ได้ไม่เอาแล้วเนี่ยวันอื่นก็ทำได้แต่ถ้าจะดีต้องวันพุธ
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือหลักอันหนึ่งทีนี้มันก็มีเรื่องอื่นที่เราควรรู้ไว้บ้างก็ดีนะครับเช่น
อืม ค่ะ อืมมีไหมคะเศรษฐกิจการบ้านการเมือง
มีครับมันก็มีหมดแหละเพราะเขาต้องการให้ประชาชนหรือชาวบ้านเตรียมตัวเพื่อรับกับ เหตุการณ์ที่จะเข้ามา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มันเป็นเหตุการณ์สร้างสรรค์นะเพื่อให้เตรียมตัวเพื่อรับกับความยากลำบากในแต่ละปี
ค่ะ
อย่างปีนี้เราเรื่องมงคลก่อนเอาเรื่องที่มันทำให้เป็นโชคอ่ะเป็นสิ่งที่นำโชคสำหรับชีวิตเรา
ค่ะ อา ค่ะคุณผู้ชมจดไว้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวผ่านไปแล้วเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมนะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับ
อา ค่ะ
อย่างวันนี้เวลาเราจะไปทำเรื่องสำคัญสำคัญติดต่อมงคลหรือหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราชอบใส่อัญมณีเนี่ยปีนี้ไม่ควรใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ควรใช้ไม่ใช่ไม่ควร ปีนี้ควรใช้อัญมณีที่เป็นสีเขียวก็คือมรกต
สีเขียวหยกใช่ไหมคะหยกมรกต
หยกเขียวใช่ครับ ครับประดับปีนี้ถ้าใครใช้หยกหรือใช้มรกตนะฮะโชคจะไหลมาเทมา
ค่ะ
ค้าง่ายขายคล่อง
เดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้เช้าร้านไหนเปิดเดี๋ยวไปซื้อเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับทีนี้เขาบอกว่าเป็นหินก็ได้นะครับอย่างพวกหินไอ้ประเภทที่เขากำลังฮิตกันอยู่อะ
ค่ะ อาก็เป็น
หินสี
หินสีนะคะอัญมณีสีก็ได้
นะครับใช่ครับนะพวกโอปอทั้งหลายแหละที่มีสีสวยๆนะฮะก็เลือกเป็นสีเขียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ สีที่ควรแต่งกายเวลาไปในงานมงคลต่างๆในปีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าสีนำแห่งความสำเร็จและนำโชคก็คือสีเขียวเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงสีเหลืองและสีชมพู
อืม ค่ะ สีเหลืองและชมพูปีนี้
ในเรื่องสำคัญนะฮะงานสำคัญไม่ใช่ว่าทุกวันก็งดหมดนะไม่ใช่นะครับหมายความว่า
งด อ๋อในงานสำคัญ <chuckles> หายหมดเลยทั้งปี
คุณจะขึ้นบ้านใหม่จะไปนั่งรับตำแหน่งใหม่ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเลี้ยงงานเลี้ยงที่เป็นงานที่แสดงของความก้าวหน้าของชีวิตเราอ่ะก็ไม่ใส่ซื่อไปหรือแม้แต่การเจรจาต่อรองทางธุรกิจก็เช่นกัน
อา ค่ะ ก็ให้หลีกเลี่ยงสีเหลืองและชมพูนะคะแต่ว่า
ใช่ครับปีนี้นะฮะปีเดียว
ก็
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องประดับสีเขียวการแต่งกายสีเขียวในปีนี้ถือว่าดี
ใช่ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ปีนี้เขาบอกทิศที่จะนำโชคมาให้เราคือทิศใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ภาคใต้ผมว่าปีนี้ก็อาจจะราคายางสูงขึ้นนะครับเพราะเขาบอกทิศใต้เป็นทิศนำโชค
อื ม อ๋อเราสามารถเนาะบอกว่าทิศใต้นำโชคก็ไป โยงไปถึงยางพาราได้ด้วยอ้อ
ก็ใช่เพราะว่าทิศใต้เนี่ยเศรษฐกิจเขาก็มี2อย่างยางพารากับการท่องเที่ยว ก็แสดงว่าปีนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าภาคใต้หลังจากที่แย่ๆมาเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทิศใต้
เออนาทิศใต้ดี
ครับนะครับแล้วก็แล้วมันก็บอกว่านอกจากนี้แล้วก็ว่าคนน่ะ
ค่ะ
สามารถอพยพหรือดิ้นลงไปหาโชคที่ภาคใต้ได้ด้วย
อืม
เพราะเป็นทิศแห่งโชคไง
ค่ะปีนี้การค้าเศรษฐกิจอะไรที่ภาคใต้คงจะ
ครับ ครับ
ค่อนข้างรุ่งเรืองทีเดียว
ใช่ครับรุ่งเรืองทีเดียวครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มันสะท้อนมาว่าใครที่เกิดวันพุธปีนี้
ค่ะ
จะมีโชคมากหน่อยคุณแพรเกิดวันพฤหัสจะแย่หน่อย
ตายแล้ว
เนี่ยก็บอกปีนี้วันพฤหัสทำอะไรค่อนข้างจะลำบากกว่าคนอื่นนิดนึงกับวันอังคาร2วันนี้จะทำอะไรมีอุปสรรคมากนิดนึงแต่ไม่ได้ล้มเหลวหรอกคำว่ายากลำบากก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องทำงานหนักขึ้นเท่านั้นแหละ
อืมอย่างงี้คนเกิดวันพฤหัสอย่างหนูนี่ต้องวันที่1 กับ16นี่ต้องเลี่ยงใช่ไหมคะโชคไม่มี <chuckles>
ทำงานหนักขึ้น ใช่ครับใช่ครับเพราะปีนี้ไม่มีโชคปีนี้ต้องทำงานหนักแทนครับจะได้มีโชคเท่ากับคนทำงานสบาย
เอ อ ค่ะ เออนะคะทำงานให้หนักเข้าไว้นะคะโชคน้อยไปนิดหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ ทีนี้เขาบอกว่าธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
นะครับธุรกิจเนี่ย
เออ
ที่จะไปได้ดีเนี่ย
ค่ะอาชีพอะไรนะคะทำได้ดีบ้าง
และควรเตรียมตัวใช่ไหมก็คืออย่างนี้ คือธุรกิจที่จะไปได้ดีก็คือกลุ่มธุรกิจพลังงานทดแทน ไม่ใช่ปิโตรเลียมนะฮะ
อืม เมื่อวันก่อนเพิ่งมีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะบังเอิญว่าไปพบมาเหมือนกันก็
ครับ
ทำอยู่ในวงการเกี่ยวกับหุ้นหรือว่าธุรกิจอย่างเงี้ยเพิ่งจะพูดเลยนะคะว่าปีนี้พลังงานทดแทนมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้ว
ครับ ไม่ใช่แล้วมันจะดีต่อเนื่องไปพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้มองว่าพลังงานทดแทนในปีนี้จะนำโชคมา
อืม ค่ะ
นะครับและใครที่คิดจะรีบทำก็รีบๆศึกษาและรีบๆดำเนินการ
อืมมันต้องใช้ระยะเวลาเนาะ
นะครับ ใช่ครับ คืออันถัดมาก็คือธุรกิจ อาหาร ยา
ค่ะ
อาหารที่เป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่อาหารทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วก็ยาเวชภัณฑ์นะครับแล้วก็
ที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ใช่ครับ และธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเปิดโรงเรียนกวดวิชาหรือจะตั้งสถานศึกษานะครับและแปลว่าโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครจะเล่นหุ้นก็ต้องมองทุกนี้ไว้ด้วย
ค่ะเอาล่ะพลังงานทดแทนโรงพยาบาล
ครับโรงพยาบาลนะครับ
มาแล้วนะคะเออ
มาค่ะเริ่มแล้วฮะแล้วก็เป็นกลุ่มธุรกิจบริการที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดนะครับ
ค่ะอ๋อ
ปีนี้ก็จะมาแรง
ค่ะ
อันถัดมาก็คือธุรกิจเนี่ยนะที่มีอุปสรรคมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ในปีนี้ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับแฟชั่น
ค่ะ แฟชั่น
เครื่องประดับ
ค่ะ
ธุรกิจบันเทิง
อ๋อแย่แล้ว
นะครับและธุรกิจการเงิน
ค่ะ
นะแล้วทั้งนี้ยังมีธุรกิจท่องเที่ยวด้วยซึ่งจะมีผลกระทบว่าปีนี้ต้องทำงานหนักขึ้นต้องขยายตลาดต้องทำ
ค่ะ
marketing ให้มากขึ้นกว่าปกติ
ค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีเรื่องของธุรกิจการเงินแปลว่าเศรษฐกิจปีนี้นี่ถูกกระทบด้วยไหมคะ
ก็คงมีปัญหาที่ถ้าเราอ่านหนังสือพิมพ์เราจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ย NPL ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือหนี้ในครัวเรือนในบ้านเราก็เริ่มสูงขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งทีนี้ในวันสงกรานต์พอดีก็บอกว่าปีนี้เนี่ย เรื่องที่เกี่ยวธุรกิจการเงินเนี่ยจะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างมีปัญหา
ค่ะ อืม
นะครับเนี่ยไม่ใช่ตอนนี้ก็ธุรกิจบันเทิงด้วย
ค่ะ
นะครับยังไม่ทันไรเลยฟ้าเจ็ดก็มีปัญหาละ <laughs> นะครับทีนี้ก็เป็น
<chuckles> เออนะ แหม ฟ้องร้องกัน
ลักษณะใช่ครับนะฮะแล้วก็อัญมณีเครื่องประดับต่างๆเนี่ยปีนี้ก็ขายยากอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
ทำให้ธุรกิจพวกนี้ก็เลย
อืมก็ เรื่องของฟุ่มเฟือยอะเนาะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องถูกตัดทิ้งไป
ครับก็เลยมีอุปสรรค ใช่ครับ แล้วบอกธุรกิจที่จะเดือดร้อนมากๆที่สุดเนี่ยกลับไม่ใช่ธุรกิจกลุ่มนี้นะถึงแม้ว่าจะลำบากธุรกิจของบันเทิงธุรกิจ แฟชั่นเครื่องประดับอาจจะลำบากนะแต่ก็บอกธุรกิจที่แย่จริงๆเนี่ย
ค่ะ โอ้โฮ
กลับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวอุตสาหกรรมโลหะชิ้นส่วนอะไหล่
อืม
เครื่องจักร เป็นธุรกิจที่จะประสบปัญหารุนแรงที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าเรามามองในแง่ของวันสงกรานต์เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เตือนว่าคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวโลหะชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องจักรกล
ค่ะ ค่ะ
หรือโรงงานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกนี้
ค่ะ
คุณจะต้องเตรียมตัว
รับมือกับปัญหาและวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้น
รับมือกับมันเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานกินเงินเดือนเนี่ยคนที่ทำงานกินเดือนจึงต้องมองรอบๆบริษัทตัวเองว่าโรงงานเนี้ย
ค่ะ
ธุรกิจและความมั่นคงอาจจะเป็นอย่างไร
อืม
ที่สำคัญก็คือคุณต้องเตรียมอาชีพสำรองถ้าเผื่อมีปัญหา
อืมนะคะก็มองหาอาชีพเสริมเอาไว้บ้าง
นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจจะเจอปัญหาว่า OT ลด
ค่ะ
ใช่ไหมอาจจะงานลดลงเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเริ่มมองหาอาชีพเสริม
ค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้
อืม
นะเขาก็เตือนในวันสงกรานต์ว่าต้องเตรียมตัวนะ
อืมก็เท่าที่ฟังมานะคะเรื่องของเศรษฐกิจน่าจะมีปัญหาพอสมควรเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้เขาบอกว่าธุรกิจอีกอันหนึ่งที่มีอุปสรรคแต่ไม่ถึงกับเสียหาย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเป็นอุปสรรคทำให้เกิดล่าช้าและติดติดขัดขัดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อสาร
การสื่อสาร
ธุรกิจการวิทยุการขนส่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ธุรกิจโลจิสติกทั้งหมด รวมทั้งสิ่งพิมพ์
โอ้
ปีนี้เหนื่อยหน่อย
ค่ะ
แต่หมายความว่ามันไปได้แต่ว่าอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะแล้วมันมีเหตุให้ติดขัดล่าช้า
ค่ะ
นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ดวงสงกรานต์นะบอกว่าปีนี้ใครอยู่ในกลุ่มที่ต้องเตรียมตัว
อืม
ใครอยู่ในกลุ่มที่ได้ประโยชน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเกิดบอกทุกปีในวันสงกรานต์
โอ้โฮนี่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เมื่อกี้นะคะถามอาจารย์ว่าเอ๊ะอาจารย์คะปกติเรื่องของการเกษตรหรือว่าอะไรปีนี้เศรษฐกิจอะไรจะเป็นยังไงไม่ใช่แค่มีแค่พระโคเหรอคะ
ไม่มี
มีในวันสงกรานต์ด้วย
คืออย่างนี้ฮะในวันสงกรานต์จะมีทุกปีแหละครับแต่คนไม่ค่อยสังเกต
อืม
พระโคนี่จะเน้นเกษตรอย่างเดียว
เนาะ ค่ะ
นะอย่างปีนี้เนี่ย
ฟ้าฝนนะคะดินฟ้าอากาศ
ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยฮะ ปีนี้เขาถือว่าอากาศแย่ด้วย
ค่ะ
ไม่ในวันสงกรานต์เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเวลาที่ประกาศสงกรานต์เนี่ยอยู่ในราศีสิงห์ธาตุไฟ
ค่ะ
นั้นปีนี้ร้อน
อืม
นะครับและปีนี้เนี่ย
ร้อนจริงๆ <chuckles> ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ย มันถูกคลุมด้วยดาวเสาร์ดาวเสาร์นี่มีความหมายว่าอดอยาก
ค่ะ
แปลว่าความยากจน
อืม ค่ะ
ฉะนั้นหมายความว่าไม่ได้ประเทศไทยประเทศเดียวนะฮะเพราะว่าสงกรานต์นี้ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
นะทั่วโลกนั่นแปลว่าคนในโลกเนี่ยจะอยู่ในสภาวะอดอยาก อยู่ในสภาวะยากจนลง
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าดาวเสาร์เนี่ยจะทำให้ภูมิอากาศทั้งหลายแปรปรวนไม่แน่นอนเกิดลักษณะร้อนและแล้งมากขึ้นในปีนี้
อืม ค่ะงี้ก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นใครที่จะทำเกษตรที่ต้องใช้น้ำมากๆคุณต้องคิดให้รอบคอบแล้วหรือต้องเตรียมแหล่งน้ำมิฉะนั้นจะเผชิญปัญหามาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็บอกปลายปีเนี่ยสินค้าเกษตรเนี่ยจะขึ้นราคา
ค่ะอืม
นะช่วงครึ่งปีหลังของปี58เนี่ยมีแนวโน้มว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจะเริ่มมีราคาสูงขึ้น
แต่ต้นปีอาจจะแล้ง
ใช่ครับเพราะต้นปีอาจจะแรง
อืม
งั้นอาจจะแปลว่าแล้งแล้วพอผ่านแล้วผลผลิตออกน้อยก็เลยราคาแพง
ค่ะ อืมเออ
นะครับก็นี้ก็อีกอันหนึ่ง
อ๋ออย่างงี้นะคะเราก็จะได้ทราบกันตั้งแต่ต้นปีเลยปกติอย่างตัวแพรเองเนี่ยอยู่ที่บ้านเฉยๆวันสงกรานต์ไหว้ก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้านะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่สรงน้ำพระ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ถูกครับ
แต่ว่าก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าอ้อสงกรานต์เนี่ยเขาจะมีพยากรณ์แบบนี้ด้วยนะคะมีนางสงกรานต์ด้วย
ใช่ครับ มีนางสงกรานต์ด้วย
มีความหมายด้วย
ครับเขา
เออ
ต้องการให้เตรียมไงว่าทุกๆปีเนี่ยโหรหลวงก็จะประกาศเลยอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรไม่ดีเพื่อให้ประชาชนเนี่ยวางแผนชีวิต
ค่ะ ค่ะสำหรับคำพยากรณ์ของปีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้ฟังแล้วก็ทราบกันแล้วนะคะบางอย่างก็จดเอาไว้นะคะเตือนนะคะว่าปีนี้ควรหลีกเลี่ยงอะไรบ้างนะคะแล้วก็อะไรที่น่าสนใจก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเป็นลู่ทางนะคะให้คุณผู้ชมได้ทำมาหากินกันได้ในปีนี้นะคะนี่ก็
ใช่ครับ รู้ทางครับ ครับ คือใครที่อยู่ในกลุ่มอาชีพที่ไม่ค่อยดีจะได้รีบขยายไปอาชีพที่ดีไงในปีนี้แล้วเราท่านผู้ชมจะได้
อืม ค่ะ
หาอาชีพเสริม
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประจำปีนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่มันไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะสำหรับปีหลังๆช่วงหลังๆมาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็น
ครับ
trend แล้วกันนะคะเรื่องของอาชีพเสริมเนี่ยค่อนข้างทำได้ง่ายมากกว่าในอดีตนะคะเพราะว่าอย่างเช่นการค้าขายออนไลน์นะคะแต่ก็ต้องสมัยนี้ก็ต้องมีการทำให้ถูกต้องนะคะก็ต้องมีการขอสคบให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะมิฉะนั้นก็จะมีการปรับมีโทษกันไปนะคะต้องทำให้ถูกต้องก็อาชีพเสริมหาไม่ยากนะคะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้ก็มองหาอะไรนะคะก็สนใจอะไรลองไปหามาทำเพิ่มดูนะคะอาจารย์ก็ได้บอกไปหมดแล้ว
ครับ ครับ ทำได้ง่าย ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
นะคะว่าปีนี้อะไรดีอะไรไม่ดีนะคะยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะมีความสุขกันมากๆในวันสงกรานต์นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแน่นอนเข้าเนื้อหารายการของเรานิดนึงนะคะเรายังมาช่วยคุณผู้ชมนะคะแก้ไขปัญหาชีวิตกันอยู่นะคะลงทะเบียนเพื่อพูดคุยสายสดกันนะคะที่
ครับ
024960493 และ 024960494 นะคะรวมถึง SMS ค่ะวันนี้คุณผู้ชมมีปัญหาอะไรนะคะก็สำหรับปีใหม่ไทยแล้วนะคะปีต่อไปนะคะตอนนี้ติดขัดอะไรอยู่นะคะปัญหาอะไรที่ยังแก้ไม่ได้จะเริ่มปีใหม่แล้วนะคะมาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้นะคะพิมพ์
ครับ
VD ค่ะตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะแล้วก็ปัญหาที่ต้องการจะถามส่งมาที่ 4221606 เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันนะคะ